โอ้ เอส แอล ครับ เอส แอล
Okay.
โอเคครับผม เห็นรถมันขาวดี เดี๋ยวครับผมไม่ไกลจากบ้านผมมากครับตรงนี้ สบายสบาย โอ้จะบอกว่าตอนนี้ ท้องฟ้านี่อย่างงามครับผมแบบช่วงทไวไลท์นะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกนะมันจะสวยเป็นพิเศษเลยนะ โอ้โห อ่าโอเค ในโค้งต้องเบาๆนิดนึงนะครับผม แล้วก็ลดเกียร์ลงมาสักเกียร์นึงที่พอที่มันจะกรอคันเร่งไปได้นะครับ Honda นี่ดีอย่างหนึ่งในโค้งนี่คุณเติมคันเร่งแล้วมันไม่ค่อย drift นะ มันไม่เขาเรียกว่าอะไรนะสไลด์ใช่ไหมเออเขาเรียกผิด มันไม่ค่อยสไลด์เหมือนบางยี่ห้อนะครับที่มันแรงเป็นพิเศษนะครับ โอเคเห็นโรงงานอยู่ขวามือนะครับ นี่จะเริ่มแบบว่ามี อ่าอะไรก็ไม่รู้เครื่องจักรมากมายนะครับอันนี้เป็นปั๊มนะยังไม่ใช่นะแต่แต่ข้างหลังปั๊มนี่นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรงแยกแก๊สนะครับของปตทมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมก็โรงไฟฟ้าผมก็ไม่ชัวร์ นะ อ่าอยู่ขวามือครับเดี๋ยวเราจะไป ข้างหน้านะครับแล้วเราก็จะยูเทิร์นนิดนึงนะครับ นี่นี่ขวามือนี่นี่นี่ หลัง Honda Jazz นะครับ นะครับ นี่ก็จะมีรั้วป้องกันนะเราไม่ได้ไปทางนั้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยว เราไปทางด้านนี้นะครับนี่นี่ทางเข้าอยู่นี่นี่ปตทนะครับของปตท อ่าระบบท่อเขตห้านะครับ อ่ามาแล้วย้อนนิดนึงนะครับตรงนี้จะเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่โอ้โหดูมีรถออกมาด้วยนะครับมีกระบะหนึ่งคันนะครับ แป๊บเราจะเข้าไปเส้นทางตรงนี้นะครับโอ้ โอ้โหมืดซะงั้นนะครับ นะ โอ้โห ตรงนี้ก็จะมีโรงงานเยอะแยะนะครับตรงนี้ก็เป็นโรงแยกแก๊สนะนะก็จะมีคำเตือนนะครับว่าระวังท่อจะแตกนะครับอ้าว ระบบขนส่งท่อแก๊สนะครับเรายังไม่รู้ว่าห้ามขุดเจาะหรือทำการก่อสร้างใดๆนะครับ นะ เอ๊ะมันเข้าทางไหนต่อเนี่ย อ้าว เต็มซะงั้น <laughs> อ๋อแต่ก่อนมันยังไม่มีโรงงานนะ <laughs> แต่ก่อนมันยังไม่มีโรงงานอะ <laughs>
ใช่เหรอมันเป็นเส้นนู้นป่ะ
ต้องเดี๋ยวก่อนนะ ลองดูเส้นทางนะ
เส้นมันเป็นเข้าไปในนาป่ะ
โอ้ย จำทางไม่ค่อยจะได้นะครับ นี่ผมเคยจะมาแอบแถวๆนี้ เฮ้ยนี่ตรงนี้ดีกว่า เราเข้าไปสำรวจนะครับตรงนี้ จะมีงูออกมาหรือเปล่า พื้นตรงนี้จะชื้นๆ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อจะเป็นแนว ของโรงงานเขาวะ อย่าเข้าไปเลย เดี๋ยวโดนด่า <laughs> ไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ
เออน่าจะเป็นเลยไปอีกมั้ง
อ่ะเลยหน่อยหนึ่งไป ไปนำเลยเฮียนำเลย ขึ้นไหววะนะฮะขึ้นไหวเปล่า <laughs> โอ้ ผิดหวัง <laughs> จำผิดทางครับพี่น้อง <laughs> ก็เป็นว่าคลิปบ้าๆบอๆแล้วกันนะสาระไม่มี ราศีก็เลยไม่เกิด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปทาง อีกด้านหนึ่งนะครับผมลองดูลองดู ไปเส้นทางครับผมติดคู่ขนานกันเมื่อกี้ซอยนี้ เป็นวัดครับ โอ้ อย่างน้อยก็มีทุ่งนาให้ดู โคตรจะงงเลยครับผม จะลองขี่ชิวๆทดสอบสมรรถนะนะฮะยามค่ำคืนนี้มืดตื้อๆแล้วตอนนี้ โอ้ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> เรามาอยู่ตรงวัดอะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็แต่เมื่อกี้ที่ขับต่อมาจากตรงนี้นะที่เป็นไฟฟ้านะครับ เส้นทางมันก็ นี่ไง โอ้โหดูวัด โอ้ก็มาชมวันนี้เป็นวัดนะครับ ก็ ไม่รู้โอ้โหตรงตรงนี้วิวสวยอะ คลิปชิวๆนะสำหรับขี่รถ ซี บี นะครับผมก็ตอนนี้มีเพื่อนๆที่ขับ ซี บี นะครับก็แอดมาเป็นเพื่อนผมหลายคนอยู่เหมือนกันนะแล้วก็รวมทั้งทั้ง Facebook ด้วยแล้วก็ทางเพจ Teacherbiker ด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่ขับ ซี บี เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ บอกกันเลยว่าเจ้า ซี บี เนี่ยถ้าขับสายชิวๆแบบนี้โอ้โหมันสุดยอดมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับแบบเลิกงานนะครับแล้วก็ขับสบายๆบิดคันเร่งนั่งชิวๆนะครับเบาะมันก็นั่งโอเคนะ เพราะว่ามันมันก็อาจจะแคบไปสำหรับก้นอย่างผมนะแต่ถ้าเกิดว่า อ่าพอดีพอดีเอางี้ดีกว่ามันมันไม่ถึงกับแคบแล้วกันแต่ว่าคิดว่ามันเล็กกว่าตัว ซี บี ไอ Cbr สองร้อยห้าสิบนิดนึงนะครับแต่ก็ความสบายก็ไล่เลี่ยกันนะครับ อ๋ออีกข้อดีคือถ้ายืนเนี่ย ขามันค่อนข้างจะ หนีบถังได้ดีกว่านะโอ้มาขี่ ชิวๆนะครับ ความเร็วนะครับถ้าใครถามว่ามันวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะบอกว่าผมเองได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ จากรถเดิมๆรถโรงงานคันนี้นะ โอ้เริ่มมืดแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองไปด้านนู้นไปด้านนู้นด้านนู้น ลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยลึกลึกไปเรื่อยว่ะเฮ้ย ข้ามข้ามข้ามสะพานนะ ข้ามไหวป่าวรถ อ่าเดี๋ยวจะลองข้ามสะพานอันนู้นดูโอ้โหดูบรรยากาศยามเย็นครับโอ้ มีหมอกควันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับข้ามได้หรอวะไปดูกันดิ น่าจะได้นะครับเพราะมันเป็นโครงเหล็กนะครับมา โอ้โห ว้า ว้าถ่ายรูปกันดิฟ้า สุดยอด
น้ำหนักไหวไหมเนี่ย
อย่าใกล้กันมากเกินไป
ลดน้ำหนักได้ทีละพันเปล่า
ไม่ขนาดนั้นมั้ง โอ้โหกัน
แท็กซี่
มองกล้องดิพี่ หนึ่งสอง โอ้โห สุดยอด ไหนพี่วิยะถ่ายรูปเล่นมาก่อน โอ้ นักซิ่งเยอะนะตอนนี้ โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นวัดหรือโรงเรียนข้างหน้าเนี่ย เอาเป็นโรงงานนะ การเด็กสงฆ์โอเค บ้านสามเรือนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันมาคุยกันเล่นๆนะครับสำหรับคลิปก็ตอนนี้หลายๆคนก็ยังถามอยู่นะครับว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนรถนะฮะก็อย่างที่บอกว่าใจเย็นๆนะครับเพราะว่า ก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกไปในทิศทางไหนแต่ก็ที่ไกลๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยคิดว่าถ้าจะเลือกซื้อรถคันต่อไปนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นรถที่มันสามารถ ไปเที่ยวได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะไปใน ไปในที่ที่เราอยากจะไปได้เยอะพาผมไปได้ไกลกว่าเดิมแล้วก็สามารถพาเพื่อนๆเกาะหมวกไปเที่ยวได้สนุกมากขึ้นจากแต่ก่อนที่เคยเป็น NMAX นะครับก็จะเป็นรถที่มันต้องเร็วขึ้นแน่นอนแหละส่วนหนึ่งมันต้องแรงขึ้นกว่าคันเดิม นิดนึงนะครับแล้วก็อยู่ในงบในงบประมาณที่ผมสามารถ ดูแล service รถมันได้ด้วยนะอย่างเจ้า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยจริงๆติดแค่เรื่อง top speed อย่างเดียว top speed มันมันน้อยไปหน่อยนะ มันวิ่ง มันช้าไปหน่อยอะถ้ามันเร็วอีกสักนิดนึงเนี่ย ก็น่าจะโอเคนะแต่ตอนนี้มันเหมือนแบบมันน้อยไปหน่อยผมก็เลยรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปคิดว่าเดี๋ยวถ้าซื้อรถเมื่อไหร่นะครับก็จะมารีวิวแบบชัดเจนตรงไปตรงมาเหมือน NMAX ที่ผมเคยใช้นะครับก็เดี๋ยวรถเนี่ย ก็เกริ่นๆไว้ก่อนนะฮะก็ยังยังเล็งไว้สองค่ายสามค่ายสองค่าย ก็คงจะเป็นไม่ Honda ก็ Yamaha ไม่ Yamaha ก็ Kawasaki น่าก็คงมีสามค่ายนี้แล้วล่ะหลักๆนะครับที่ รู้สึกว่าเป็นไปได้ที่กำลังทรัพย์ที่จะซื้อไหวนะแล้วก็ ความเหมาะสมที่จะใช้กับ กับการเดินทางของผมนะก็น่าจะประมาณ รุ่นใดรุ่นหนึ่งนะฮะแต่ก็ในคลาส ซี ซี นะก็ต้องอยู่ในระดับรถที่เริ่มใหญ่แล้วล่ะเพราะถ้าเล็กๆก็คงมันทำให้เรา ไม่สามารถที่จะลุยได้ไกลมาก นะครับ อาจจะทำให้เรา เสียเวลานะในการเดินทางหรือว่าอาจจะทำให้เวลาที่เราวิ่งบนทางไฮเวย์เนี่ย ผู้ร่วมทางอย่างรถยนต์ที่เขาขับเร็วๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาแบบอันตรายแล้วก็ บางทีมันมันเราหนีเขาไม่พ้นอ่ะมันก็จะเป็นผลผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็แต่ละอย่างครับคันต่อไปก็จะเป็นคันที่อยู่กับผมค่อนข้างจะยาวแล้วเพราะว่าแบบอารมณ์ประมาณตกผลึกแล้วนะตกผลึกจากการซื้อมาหลายรุ่นได้ลองมาหลายแบบนะครับก็น่าจะเป็นรุ่นที่อยู่กับผมค่อนข้างนานต้องดูกันอีกทีนะโอเคนะครับก็ฝากติดตามช่อง Teacherbiker นะสำหรับวันนี้ก็พาขี่ชิวๆแว้น ในหมู่บ้านนะครับมาสำรวจเส้นทางนิดๆหน่อยๆนะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่รัก ซี บี นะในวันนี้ผมขับ CB หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ก็เป็นรถที่ดีคันหนึ่งนะครับนะฝากกดติดตามด้วยแล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวทำทริปแน่นอนไปเที่ยวด้วยกันนะครับ โอเควันนี้ก็เดี๋ยวผมยังหาทางออกจากหมู่บ้านตรงนี้ไม่ได้เลยอะเออ ถึงตรงไหนแล้วเนี่ยแต่น่าจะใกล้ทางออกละ โอเคพบกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เอาแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวนะครับผมแล้วพบกันนะ โอ้ย บ้านนี้สวยทางออกอยู่ไหนเนี่ย ถนนใหญ่อยู่ไหนนะหาไม่เจอเลย <laughs>